เมื่อสักครู่นี้ที่คุณกนกบอกว่าเริ่มต้นด้วยข่าวที่เบาๆ
ครับ
ก็จะเป็นข่าวกีฬานะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นข่าวในแวดวงบันเทิงบ้าง
เบาๆเหมือนกัน
เบาๆเหมือนกันแต่คนที่ตกเป็นข่าวผมว่างานนี้ไม่เบา
คือ
นะเรื่องของกรณีของคุณแพนเค้ก
อ๋อ
ก็เป็นเรื่องเดิมที่ทรัพย์สินหายไปในบ้าน
ครับ
คงจะจำกันได้ประมาณสัก 200,000 กว่าบาทมีแหวนมีนาฬิกาอะไร
ครับ
นะฮะแล้วตอนหลังคุณแพนเค้กกับคุณแม่คุณนวลนงก็มาแถลงข่าวที่บชน.ว่าสรุปเราเจอละเจอของอยู่ในบ้านละเพียงแต่ว่าสับสนเรื่องของที่เก็บนะฮะหลังจากนั้นก็ไม่ติดใจสงสัยเรื่องรอยเท้าต่างๆที่อยู่ตามขอบประตูบนโถชักโครกนะฮะหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวออกมาว่า ของที่หายไปเนี่ย มีความเกี่ยวข้องกับน้องชายของคุณแพนเค้กด้วยหรือเปล่านะฮะซึ่ง ก็ก่อนหน้านี้ทางบ้านนี้ก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกับน้องชายของคุณแพนเค้กนะฮะ ล่าสุดวันนี้นะครับตอนเช้าก็มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนของสน.มีนบุรีซึ่งเป็นเจ้าของคดีเนี่ย จะเดินทางไปสอบปากคำครอบครัวของคุณแพนเค้กที่บ้านพักนี่ฮะ
ครับ
วันนี้ก็เลยมีนักข่าวไป รอทำข่าวที่หน้าบ้านของคุณแพนเค้กนั้นเพียบเลยนะฮะเพียบเลยบ้านนี้ก็คืออยู่ในรั้วเดียวกันแต่มีบ้าน3หลังปลูกอยู่ในรั้วเดียวกันนะครับนักข่าวก็ไปเยอะแต่ไม่เห็นมีรถของตำรวจเลยนะครับ นี่นะก็พยายามมองเข้าไปในบ้านหลังแรกก็มีรถเบนซ์สปรินเตอร์ทรานเฟอร์นะฮะหลังที่2ก็มีรถกระบะแล้วก็รถเบนซ์อีก2คันนะฮะหลังที่3ซึ่งเป็นบ้านที่แพนเค้กอยู่ก็มีโตโยต้าอัลพาร์ดสีขาวนะฮะฮอนด้าแอคคอร์ดสีเทาดำแล้วก็โตโยต้าปอเต้สีครีมจอดเรียงกันอยู่นะฮะโดยที่บ้านของแพนเค้ก นักข่าวก็พยายามส่องดูเห็นมีแม่บ้านกำลังเอาสิ่งของสัมภาระเข้าไปไว้ในรถโตโยต้าอัลพาร์ดนะครับพอแม่บ้านหันมาเห็นผู้สื่อข่าวก็รีบปิดประตูรถแล้วก็รีบกลับเข้าบ้านทันทีนะฮะ นักข่าวก็เอ๊ะทำไมมีข่าวว่าตำรวจจะมาสอบปากคำไม่เห็นมีตำรวจมาเลยก็ลองสอบถามรปภ.ของหมู่บ้านดู
ครับ
รปภ.หมู่บ้านก็บอกว่าเอ๊ะก็ผมก็ไม่เห็นมีตำรวจเดินทางมานะนี่นะฮะ นักข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามหาคุณนวลนงคุณแม่นะฮะคุณแม่เองก็บอกว่าตอนนี้แพนเค้กออกจากบ้านอยู่ไปอัดรายการวันวานยังหวานอยู่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนะฮะไม่มีใครอยู่บ้านเพราะอัดรายการอยู่นะครับ นี่นะครับแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากตำรวจเรื่องที่จะมาสอบปากคำที่บ้านเลยนะฮะแล้วก็ขอตัวเพราะว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ต่อเพราะว่ากำลังอัดรายการอยู่นี่ก็เข้าใจได้นะฮะ
อืม อืม
นักข่าวก็เลยเอายังไงดีเนี่ยตกลงตำรวจจะมาสอบปากคำหรือเปล่าเพราะว่าตำรวจต้องมาสอบปากคำนะฮะถึงแม้ว่าคุณแพนเค้กและคุณแม่จะบอกว่าเจอทรัพย์สินแล้ว
ครับ
เพราะว่าในฐานะเจ้าของคดีเจ้าของพื้นที่ด้วยนะฮะ ก็เลยโทรศัพท์ไปหาพันตำรวจตรีเทพทัศน์นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของคดีพันตำรวจตรีเทพทัศน์เมตพันธ์พนักงานสอบสวนปรากฏว่า <coughs> โทรศัพท์เข้าไปเนี่ยนะฮะ ไม่มีคนรับสาย นักข่าวก็โทรศัพท์กลับไปอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าปิดเครื่องไปแล้วไม่สามารถติดต่อได้
อืม
เอายังไงต่อดีเอาอย่างนี้โทรหาผู้กำกับเลยแล้วกัน
อืม
ครับ
ก็โทรหาท่านผู้กำกับสน.มีนบุรีพันตำรวจเอกสราวุธจินดาคำเพื่อสอบถามเรื่องนี้นะฮะ สายว่างแต่ไม่มีคนรับสายแล้วก็ไม่มีการโทรศัพท์กลับมาด้วย นะฮะ
อืม
ซึ่งนักข่าวก็บอกว่าก็ ผิดวิสัย จากหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาซึ่งทางท่านผู้กำกับเนี่ยจะรับสายหรือบางครั้งก็โทรศัพท์เรียกนักข่าวไปทำข่าวเองด้วยซ้ำไป
อืม
นะฮะ นี่อันนี้เป็นแฟ้มภาพนะครับ หลังจากติดต่อใครไม่ได้นักข่าวก็ยังรอทำข่าวอยู่ที่หน้าบ้านของคุณแพนเค้กนะฮะรอตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะ8 โมงเช้าจนถึงทั้งเที่ยง ประตูบ้านของคุณแพนเค้กก็ถูกเปิดออกมาตอนนี้พอเปิดออกมาปุ๊บรถออกมากันเต็มเลยนะฮะ ก็ปรากฏว่า บ้านของคุณแพนเค้กมีรถ Honda Accord ขับออกมาแล้วก็ เลี้ยวไปทางท้ายหมู่บ้านด้วยความเร็ว หลังจากนั้นก็มี Toyota Alphard สีขาวขับออกมา นักข่าวคาดว่าน่าจะเป็นรถที่แพนเค้กนั่งอยู่ข้างในนี่ Toyota Alphard ขับออกมาแล้วก็เร่งเครื่องไปทางหน้าหมู่บ้าน หลังจากนั้นบ้านหลังที่สองก็มีรถเบนซ์ถอยหลังออกมาแล้วก็ขับออกไปทางหน้าหมู่บ้าน มาที่บ้านอีกหลังหนึ่งก็มีรถเบนซ์สปรินเตอร์ถอยออกมาช้าๆแล้วก็ขับออกไปทางหน้าหมู่บ้าน แต่นี่นักข่าวบอกพอแล้วไม่ตามแล้ว
สรุปแล้วเท่าไหร่4 คัน
4 คัน
ถูกไหม4 คันออกมาพร้อมกัน
พร้อมกันคันแรกไปท้ายหมู่บ้าน
ครับ
อีก3 คันไปหน้าหมู่บ้าน
อืม
ไม่ตามแล้วเพราะไม่รู้คันไหนด้วย
จะลวงนักข่าวใช่ไหม โอ้
ไม่รู้คันไหนนะ
ก็จะลงนักข่าว
นักข่าวเขาก็มาเล่าให้ฟังโอ้โห มันเหมือนในหนังเลยนะเนี่ย
เหมือนในหนัง
เหมือนในหนังมันต้องมีการหลอกล่อ
เออ
ว่าอยู่คันไหนนะฮะ จนกระทั่งตอนเย็น 5 โมงเย็นเสร็จๆนะฮะคุณนวลนงให้สัมภาษณ์กับคุณแพนเค้กที่หน้าสตูดิโอโพลีพลัส แล้วก็ด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดถึงข่าวล่าสุดที่ตำรวจได้มีการตรวจสอบลายนิ้วมือแล้วพบว่าเป็นลายนิ้วมือของลูกชายก็คือน้องชายของคุณแพนเค้กนะครับ
ครับ
ซึ่งคุณนวลนงก็ตอบว่า ตอนนี้เรามีขั้นตอนที่ต้องไปทำอีกนิดหน่อยนะฮะเรื่องราวทุกอย่างก็จะเรียบร้อยตอนนี้เราติดธุระอยู่ส่วนเรื่องวันเวลาที่จะไปให้ปากคำกับตำรวจกำลังหาเวลาอยู่และที่มีข่าวว่ามีลายมือของพัตเตอร์ลูกชายเนี่ยนะฮะตรงนี้ไม่มีคำตอบอะไรนะครับนักข่าวก็ถามต่อว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยลูกชายต้องไปรายงานตัวกับตำรวจหรือเปล่า คุณนวลนงก็รีบตอบนะครับว่าอันนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะคะส่วนเรื่องที่ไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อถอนแจ้งความก็กำลังดูอยู่เพราะว่าตอนนี้ติดงานนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ พูดถึงสภาพจิตใจว่าก็เรียบร้อยดีตามที่บอกไปแล้วนะครับส่วนสภาพจิตใจของลูกชายก็ขออนุญาตไม่พูดทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะฮะนักข่าวก็ถามต่อว่าตอนนี้คุณพัตเตอร์ลูกชายอยู่บ้านไหม คุณแม่ก็บอกว่าก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับอย่างที่ได้พูดไปแล้วนะครับ ผู้สื่อข่าวก็พยายามซักถามอีกว่า มีข่าวว่าคุณพัตเตอร์เนี่ยติดพนันบอลนะฮะ คุณแม่ตอนนี้เครียดเลยนะฮะก็บอกว่าไม่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ขอตัวขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับ
นี่นะฮะก็ คือตอนนี้ผมว่าทุกคนในบ้านหลังนี้ลำบากใจ
ใช่
นะแล้วก็รู้สึกอึดอัดกับการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน
ใช่
ครับ
ใช่ฮะ ก็ เรื่องนี้ก็เข้าใจว่า คือท่านผู้ชมฮะจะปิดคดีได้เนี่ย ทางด้านของผู้เสียหายเนี่ยจะต้องไปให้ตำรวจสอบสวนนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะที่สำคัญคือจะต้องเอาไอ้ทรัพย์สินที่แจ้งความไว้ตอนแรกว่าหายไป ต่างหูอะไรพวกเนี้ย
อืม
อืม
ใช่
ไปให้เขาดู
มาให้ดู
ไปให้ตำรวจดู
ครับ
นะฮะ คือจะไปบอกว่าไปบอกว่าโอเคล่ะก็เอาล่ะปิดคดีนะคะ ไม่ติดใจเอาความ
อืม
ไม่ได้
ใช่
จะไปแล้วก็ต้องเอาทรัพย์สินมานะฮะว่ามันเป็นความเข้าใจผิดเพราะว่าไม่ได้หายหรอกไม่ได้ถูกใครขโมยหรอกเนื่องจากว่าสับสนลืมไปในเรื่องที่เก็บนี่ไงคะ
ครับ
นี่แหละค่ะมีละทรัพย์สินนี่ค่ะชิ้นหนึ่งสองชิ้นสามชิ้น
อ
ตำรวจืเห็นก็โอเคปิดคดี
ม อืมอืมอืม
ตรงนี้เข้าใจว่าทางด้านของเขาก็วิเคราะห์กันว่าทางคุณแม่ทางคุณแพนเค้กไม่สามารถเอาไอ้ตัวทรัพย์สินเนี่ยไปให้ตำรวจได้
อ๋อว่ายังอยู่ครบ
ว่ายังอยู่ครบ
อืมอืม
มันก็เลยปิดคดีไม่ได้
ครับ
ปิดคดีไม่ได้เนี่ยมันก็ค้างอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ใช่ไหมค้างอยู่อย่างเงี้ย
อืมอืม
นักข่าวก็จะรอวันที่ไปโรงพักนี่ก็ไม่ไปเพราะว่าเขาเดาว่ามันไม่มีไอ้ตัวทรัพย์สินนี้
อืม
ถ้ามีแล้วเนี่ยป่านนี้ไปแล้ว
อืม
ป่านนี้ไปแล้วก็ปิดคดีก็จบ
นี่ไงอยู่นี่ไงสามสี่อย่างอยู่นี่เออ
ใช่ จบแน่นอน
อืมอืมอืม
นะฮะคือถ้ามีเนี่ยมันก็ชัดเจนเลยว่าก็คุณแม่บอกแล้วไงว่าคุณแม่สับสนเรื่องที่เก็บนี่ไงคะ
อืม
จบมันหาไม่ได้ไง
ก็เลยกลายเป็นข่าวลือเรื่องนู้นเรื่องนี้ต่างๆนานาวิพากษ์วิจารณ์กันไปเออ
แล้วตอนนี้ทำไงอ่ะ ใช่
มันมีอยู่แค่นี้แหละฮะ
ครับ
เรื่องมีอยู่แค่นี้แหละฮะแต่ว่าทาง คุณแม่กับคุณแพนเค้กถ้าเกิดจะใช้วิธีในการหลอกล่อนักข่าวแบบนี้เนี่ยต้องทำทุกวันนะฮะเหนื่อยนะ
ใช่
คือจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกโอ้โหรถออก4คันแบบมันตลกอ่ะ
เออ
คือมันดูแล้วมันตลกแล้วนักข่าวก็ไม่ได้มีใครตามจริงจังใช่ไหมฮะ
อืมอืม
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวไปอัดวันวานที่ภูริพัฒน์เขาก็ไปรอที่นู่น
อืม
นักข่าวเห็นแล้วก็ตลกขบขันคันนี้ไปข้างหน้าเบนซ์นู้นไปนี่ไปหน้าหมู่บ้านไปหลังหมู่บ้านไม่เป็นไรอ่ะ
อืม
เป็นไรมากไหมเนี่ย
เหมือนกับมันดูแล้ววิตกจริตไปหน่อยอะ
แต่ผมว่าผมก็ในเชิงหนึ่งก็เห็นใจเขานะเพราะ
ครับ
เห็นใจใช่
จะหนีไปแบบนี้ได้อีกนานเท่าไหร่
ใช่
อืม
ที่สุดแล้วนักข่าวก็ต้องหาคำตอบให้ได้อยู่ดีว่าตกลงแล้วที่สุดแล้วเรื่องนี้มันเป็นยังไง
อืม
และตำรวจเป็นคนบอกว่ามันก็เป็นรอยนิ้วมือของน้อง ของคุณแพนเค้กตำรวจพูดเองนะฮะ
อืม ใช่
ตำรวจพูดเองนะฮะ แล้วจะไปยังไงใช่ไหมฮะ
อืม
จะไปยังไงล่ะ ก็ ถ้าคุณธีระเป็นนักข่าวภาคสนามก็คงจะโอเคเมื่อเห็นใจแล้วก็ไปทำเรื่องอื่นเลย ใช่ไหมฮะแต่ว่านักข่าวสายนี้เขาไม่ได้ไง
ไม่ ไม่เขาก็ต้องไปดักใช่
เขาก็ต้องตามมันก็เป็นหน้าที่ของเขา
ใช่
อืมคราวนี้กลายเป็นว่านักข่าวที่ตามเนี่ยมีทั้งสายบันเทิงสายอาชญากรรมสองสายเลยอะ
โอ้โห เยอะมากกว่าเดิมอีก
เราพักกันอีกครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับ
ครับ
ครับ
มาค่อยมาคุยข่าวกันต่อนะฮะ
เชิญร่วมตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัลประจำสัปดาห์จากชาร์ปไทย เทคโนโลยีพลาสมาคลัสเตอร์เป็นลิขสิทธิ์ของใคร ร่วมสนุกโดยพิมพ์ข้อความในทวิตเตอร์ @sharp_thai พร้อมติดแท็ก #plasmacluster หรือ KNation